ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้มาอยู่กับช่วงข่าว Roblox กันอีกเช่นเคยครับในช่วงที่ผ่านมาครับมีข่าว Roblox อัปเดตกันมากมายนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงครับข่าวเหล่านี้กันนะครับเพื่อให้หลายคนครับได้ตามข่าว Roblox กันได้ทันนะซึ่งข่าวที่ผ่านมาครับก็มีดังนี้ครับตั้งแต่ Roblox ข้อมูลหลุดเกือบ1ล้าน Account และ Roblox ครับทำลายสถิติผู้เล่นสูงสุดครับในช่วงเวลาเดียวกันใหม่ครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และก็ข่าวครับเกี่ยวกับตัวของ Roblox บน Microsoft ที่เหมือนจะหยุดการอัปเดตครับแบบถาวร ซึ่งเรื่องเหล่านี้ครับจะเป็นอย่างไรในคลิปวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงประเด็นเหล่านี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปในวันนี้เช่นเคย ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ย้ำว่ากด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะยังมีหลายคนที่ดูคลิปช่องผมเนี่ยแล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะ รวมถึงใครที่ชื่นชอบช่อง BadForm ครับ มี Robux เหลือไปซื้อตุ๊กตา BadForm กันได้นะครับ รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox นะ ลิงก์กลุ่มครับ แล้วก็ไอเทมอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับ มาพูดถึงประเด็นแรกก่อนครับ ที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะแตกตื่นพอสมควร กับข่าวครับที่เกี่ยวข้องกับ Roblox ข้อมูลหลุดครับเกือบ1ล้าน Account โดยข่าวนี้ครับปรากฏบนตัวของ Twitter Boxy Media นะครับที่เขาเขียนนะว่า รหัส Account Roblox เนี่ยเกือบ1ล้าน Account นะครับข้อมูลหลุดนะครับไปยังอาชญากรไซเบอร์ คือไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะปกติไปแล้วในช่วงนี้เพราะว่าเราจะเห็นข่าวนี้ปรากฏกันบ่อยมากนะครับ โดยที่มาข่าวของ Boxy Media ครับเขาหยิบมาจากทาง Cyber News นะครับที่ออกมายืนยันนะว่าทาง Roblox ครับมีข้อมูลหลุดนะครับมากถึง 900,000 Account นะครับ โดยข้อมูลเหล่านี้ครับเป็นพวกข้อมูลเกี่ยวกับตัวของชื่อ รหัส อีเมลต่างๆนะครับภายใน Account ใครที่กังวลใจว่าข้อมูลบัตรประชาชน มันจะหลุดไปไหมอันนี้ไม่อยู่ใน Roblox นะครับ เพราะว่าคุณยืนยันบัตรไปแล้วข้อมูลมันก็หายไป คือ Roblox ไม่ได้เก็บข้อมูลส่วนนี้ไว้ แต่ว่าข้อมูลที่มันโดนดึงไปครับ ส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับตัวของรหัส อีเมลต่างๆครับที่คุณนะครับเชื่อมต่อใน Roblox ทั้งหมดที่ปรากฏครับบนหน้าโปรไฟล์นะครับ ซึ่งถามว่าคนที่ขโมยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะทำอะไร ส่วนมากก็จะแฮ็กรหัสนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าไอคนที่โดนเกือบ1ล้านคนเนี่ยเขาไปโดนครับกันได้ยังไง จากข้อมูลของทาง Boxy Media นะครับที่สรุปมาจากข่าวของ Cyber News เขาบอกนะว่า ตัวของข้อมูลหลุดนะครับเกือบ1ล้านคนเนี่ยมันไม่ได้หลุดนะครับมาจากทาง Roblox นะ แต่มันหลุดครับมาจากทางตัวของซอฟต์แวร์เสริมหรือส่วนเสริมครับบนตัวของ Google Chrome เป็นต้น โดยช่องอย่าง Chase Rooney ครับเขามองว่าไอตัวของส่วนเสริมที่มันทำหลุดเนี่ยน่าจะเป็นตัวส่วนเสริมของ Search Block นะครับคือโดยส่วนมากเนี่ยถ้าใครที่ใช้ส่วนเสริมนะครับ เช่น BTR Roblox Plus ที่มันมั่นใจว่า น่าจะไม่โดนข้อมูลหลุดนะครับ อันเนี้ยปกติโอเคแน่นอน แต่ใครที่ไปโหลดส่วนเสริมแปลกๆครับ อย่างเช่น Search Block อย่างเงี้ย อันเนี้ยมีสิทธิ์นะที่ข้อมูลจะหลุด ผมเชื่อว่าข่าวนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตครับ เพราะว่าโดยส่วนมากคนไทยก็จะเล่น Roblox ผ่านกันบนมือถือ แล้วก็บางคนไม่ได้โหลดส่วนเสริมด้วยบนตัวของเว็บไซต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้โหลดส่วนเสริม ตรงนี้ข้อมูลคุณไม่ได้หลุดไปนะ แต่คนที่มีส่วนเสริมแปลกๆครับที่ติดในเครื่องเนี่ยเราก็เหมือนว่าจะใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ระวังตัวหน่อยนะครับ เพราะว่าข้อมูลคุณเนี่ยอาจจะถูกดึงนะให้กับทางตัวของโจรได้นะครับ แล้วก็ระวังเรื่องของการโดนแฮ็กรหัสด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็ฝากเตือนหลายคนนะครับ ที่อาจจะเป็นเหยื่อในตัวของ 900,000 คนในข่าวนี้นะครับผม มาที่เรื่องต่อไปครับกับข่าวที่ Roblox ทำลายสถิติ เรื่องนี้เป็นเรื่องนึงที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีกับทาง Roblox มากนะครับ เนื่องจากในวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาครับ ทาง Roblox ทำลายสถิตินะครับ คนเล่นครับสูงสุดสูงถึง 13,564,533 คนครับ ซึ่งถือว่าเป็นยอดผู้เล่นที่ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ที่เยอะที่สุดครับ ณ ตอนนี้สถิติเก่าของ Roblox นะครับ คือช่วงเดือนมีนาคม จำนวนสูงถึง 1,315,298 คนนะสถิตินี้ครับเป็นสถิติใหม่ โดยช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นครับ หลายคนเดาว่าเกิดช่วงไหน ใช่ครับ มันเกิดช่วงที่ Pet Simulator 99 อัปเดต คือถ้าใครจำได้ช่วง 19 เมษายนครับ Pet Simulator 99 มีการแจกฮิวฟรีนะครับทำให้ผู้เล่นนะครับมันเด้งขึ้นมาครับสูงถึง 13 ล้าน5แสนนะ โอ้โห อันนี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจครับ เพราะว่าโดยส่วนมากน่าจะเป็นบอทด้วยนะครับ แต่ว่าก็เป็นสถิติใหม่ที่ Roblox ทำได้นะครับ จากการวัดผลนะครับของตัวเว็บไซต์ Ro Monitor Stat นะครับผม มาที่อัปเดต Roblox กันบ้างนะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่อัปเดตที่หลายคนมองเท่าไหร่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเกมนะ แต่ถ้าคุณครับมีเพื่อนเล่นเกมใน Roblox อัปเดตนี้ครับดีกับคุณแน่นอน เพราะว่าทาง Roblox มีการเพิ่มระบบที่ให้เกมต่างๆใน Roblox ครับ สามารถใส่ฟีเจอร์ครับเป็นรางวัลได้นะครับ จากการเชิญเพื่อน แน่นอนว่าการเชิญเพื่อนในเกม Roblox เป็นสิ่งหนึ่งที่ คือไม่ค่อยมีคนทำนะครับ ทาง Roblox เลยเสนอครับ ตัวของรางวัลนะครับภายในเกม คือจริงๆก็ไม่ใหม่ครับ เพราะว่าบางเกมเนี่ยก็มีระบบเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ให้รางวัลอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นอัปเดตที่มันจะปรากฏนะครับบนตัวของหน้าต่างเชิญเพื่อนนะ เป็นเหมือนข้อเสนอครับที่เด้งขึ้นมานะครับกับตัวของเกม ใครที่มีเพื่อนเยอะหรือเหงาหรือจะได้ของฟรีเชิญเพื่อนได้นะครับ จากฟีเจอร์นี้บางเกมครับจะมีระบบนี้อยู่นะครับนะ มาที่ข่าวสุดท้ายวันนี้ครับ ข่าวสุดท้ายวันนี้ครับ เกี่ยวข้องกับตัวของ Microsoft คือเป็น Roblox เวอร์ชัน Microsoft ถ้าหลายคนงงว่าเอาไอ้ Microsoft Roblox มันมายังไง มันเป็นตัวของ Roblox ครับที่โหลดผ่านตัวของ Microsoft Store ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ส่วนมากคนไทยเราจะโหลด Roblox ผ่านเว็บไซต์กันนะครับ เราก็ไม่ได้โหลดผ่าน Microsoft Store เพราะมันมีปัญหาเรื่องของ frame rate คือผมเล่นเกมแล้วเนี่ยบน Microsoft Store นะครับ frame rate Roblox มันจะไม่สูงถึง 60 fps ซึ่งถือว่าต่ำมากนะ แล้วก็ความลื่นไหลครับมันน้อย แต่บางคนก็ใช้นะตัวของ Roblox Microsoft เพราะสาเหตุหนึ่งเลยคือเปิด 2 จอได้ ใช่ครับ มันสามารถเปิด 2 จอได้ เปิด 2 Account ได้ครับ ในเวลาเดียวกัน โดยที่ไม่ต้องไปใช้โปรแกรมโกงหรือตัวรันหรือตัวของโปรแกรมเสริมใดๆครับ คุณก็สามารถรัน Roblox นะ ได้ 2 Account ครับในช่วงเดียวกัน ซึ่งมันมีประโยชน์มากในการฟาร์มเกมบางเกมเป็นต้นนะครับ ตรงเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนใช้กันเยอะ โดยเฉพาะรุ่นเก่านะครับ คนใช้ PC แต่ว่ามันก็มีข่าวครับที่ปรากฏบนตัวของ RTC ที่ก็หยิบมาจากทางเหล่าบูนิวเขาบอกว่าทาง Roblox เนี่ยครับ เหมือนจะเลิก support ตัวของ Roblox Microsoft ถามว่าข้อมูลนี้มันจริงเท็จแค่ไหน ณ ปัจจุบันนี้นะครับ Roblox Microsoft ไม่ได้มีการเปลี่ยนโลโก้นะ คือผมยังใช้อยู่ก็ยังเห็นว่าโลโก้ฉบับ Roblox Microsoft ไม่ได้เป็นสีน้ำเงินนะครับ คือถ้าใครติดตามข่าวมาจะทราบดีว่า Roblox บนตัวของมือถือ คอม PlayStation Xbox ส่วนใหญ่เปลี่ยนสีหมดแล้วนะครับ ยกเว้นแค่ Roblox ฉบับ Microsoft ที่ยังเป็นสีเดิมอยู่โลโก้ไม่เปลี่ยน เราก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปนานแค่ไหนนะครับ คือผมก็ไปเช็คหลายครั้งและตัวของ Roblox Microsoft ก็ไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมใดๆนะครับกับตัวของระบบใหม่ มากสุดก็แค่มีการเปลี่ยนสีปุ่มครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็บนตัวของ Twitter หรือ Blue News ก็มีการโชว์ข้อความแจ้งเตือนนะครับว่าทาง Roblox ประกาศนะว่าเวอร์ชั่นนี้ครับจะไม่ support ต่อไปแล้ว เราก็ถามว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง ก็คือทาง Roblox Microsoft นะครับอาจจะเล่นไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามครับข่าวนี้ยังไม่ยืนยันนะว่าทาง Roblox ยกเลิกอัปเดต Microsoft จริงๆ เขาใช้ว่าเป็นเพียงแค่อาจจะเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สงสัยว่าเฮ้ยสรุป Roblox ยกเลิกบน Microsoft หรือยังคำตอบคือยังแต่นานแค่ไหน อันนี้ยังไม่ทราบนะครับ เราก็ไม่ชัวร์ด้วยว่าอนาคตจะมีการยกเลิกจริงไหม ตามข่าวที่ลือมานะ ต้องติดตามต่อไปครับกับเรื่องของ Roblox ฉบับ Microsoft นะครับ แล้วนี่ก็คือข่าว Roblox ทั้งหมดในวันนี้ครับ คุณผู้ชมชื่นชอบข่าวไหนก็มาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วขอขอบคุณนะครับ สมาชิกช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม